ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นหลายค่ะกับผู้ที่มาอยู่กับเฮาตอนนี้ก็คือผู้ที่ได้ไปร่วมนะคะในการแข่งขันทักษะเรื่องของการแกะสลักหิมะนานาชาติที่ประเทศจีนค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเฮ็ดจังใดนะคะในการที่ฝึกซ้อมบ้านเฮามันบ่มีหิมะเด้เฮ็ดจังใดแล้วมีการฝึกซ้อมกระบวนการเป็นจังไดมื้อนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษากลางกันนะคะคุณผู้ชมคะโดยทางเฮานะคะมื้อนี้นะคะได้รับเกียรตินะคะจากทางด่านนะคะผู้เข้าร่วมนะคะที่เป็นทั้งผู้อำนวยการรวมถึงผู้ที่ฝึกสอนนะคะท่านแรกค่ะก็คือนางสาวลดาภาแสวงทรัพย์ค่ะผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีส่วนท่านที่สองค่ะคือนายพิสิทธิ์อู่สิริกุลพาณิชย์หัวหน้าแผนกวิชาการออกแบบครูผู้ฝึกซ้อมและควบคุมการแข่งขันซึ่งอยู่กับเราในรายการและวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหตอนนี้นะคะทั้งครูผู้ฝึกสอนผู้อำนวยการรวมถึงน้องๆนะคะตัวแทนวันนี้มาอยู่กับพวกเรานะคะต้องกล่าวย้อนถามกลับไปก่อนว่า ปีนี้ที่เราจะไปร่วมการแข่งขันที่ฮาร์บินที่ประเทศจีนเนี่ยก่อนหน้านี้ในช่วงที่เกิดสถานการณ์ ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นโรคภัยหรือว่าในช่วงของการหยุดไปเรา เรากลับมาครั้งนี้คือเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์หรือว่าไปโชว์ศักยภาพยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ท่านอาจารย์คะ
ค่ะ อาจารย์พิสิทธิ์
อ๋อครับ คือการแข่งขันเนี่ยของเรา ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบแปด นะครับครั้งที่
ค่ะ
สิบแปด แล้วก็เราร่วมมาแล้ว สี่ ครั้งตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบจนถึง
ค่ะ
หกสิบสี่ ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาหยุดช่วงโควิดครับ และปีที่แล้วนี่เราไม่ได้ไปนะครับก็มาปีนี้ครับที่เราได้ไปครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วเป็นยังไงคะอาจารย์ในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการแข่งขันเพราะว่าหลายคนคือแอบตั้งข้อสงสัยว่าประเทศเราไม่มีเรื่องของหิมะเลยแต่ทำไมเราสามารถที่จะไป แข่งขันในเรื่องของการแกะสลักเกี่ยวกับหิมะได้ตรงนี้เรามีการเตรียมความพร้อมและซักซ้อมยังไงบ้างคะ
คือโดยโดยวิชาที่สอนอยู่แล้ว ซึ่งอาจารย์สุรชาติซึ่งเป็นหัวหน้าแผนก
ค่ะ
วิจิตรศิลป์นะครับ
อืม
ได้สอนทางด้านประติมากรรมอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยใช้เรื่องของวิชาตรงนี้เนี่ย มาซ้อมฝึกฝึกซ้อมเด็ก
ค่ะ
นะครับในการที่จะไปแข่ง
ค่ะ
ส่วนการซ้อมเราก็ใช้วัสดุหลายอย่างครับที่ในการฝึกซ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟมหรือว่าเป็นเอ่อ
อืม ค่ะ
เอ่อดินนะครับดินหรือผสมปูนที่เราคิดขึ้นมาทีละปีทีละปีแต่ละปีไม่ไม่ซ้ำกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จนมาลงตัวที่ เอ่อเราใช้ดินดินเอ่อเขาเรียกว่าดินขี้เป็ดบ้านเราเนี่ยครับ
ดินขี้เป็ดค่ะ
จะมีฟีลลิ่งในการแกะ คล้ายๆกับหิมะ
มากที่สุด
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งอาจารย์สุรชาติจะเป็นคนดูแลในเรื่องฝึกซ้อม
ค่ะ
เด็กๆน้องๆเขาพวกนี้ครับครับผม
อืม แล้วเป็นยังไงคะปัจจุบันนี้ความพร้อมของเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะอาจารย์คะ
คิดว่าเต็มร้อยนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าเราซ้อมมาค่อนข้างยาวนานอยู่นะเดือนกว่าๆสองเดือน
อื ม
ซึ่งเด็กทุกคนก็ ก็ตั้งใจ
ค่ะ
ส่วนอาจารย์สุรชาติก็ ฝึกซ้อมให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ก็ ต้องต้องสู้กันเต็มที่แหละครับ
แสดงว่าพร้อมบินแล้ว พร้อมที่จะไปแข่งกันแล้ว
พร้อมนานแล้วครับ
<laughs> โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ส่วนทางด้านผู้อำนวยการของเราท่านผอค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะในส่วนของทางวิทยาลัยของเรามีการสนับสนุนน้องๆ หรือว่าในเรื่องของกระบวนการฝึกซ้อมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตามที่อาจารย์พิสิทธิ์ได้แจ้งไปนะคะว่าเรามีการจัดการเรียนการสอน
อืม
ในสาขาวิชาวิจิตรศิลป์
ค่ะ
นะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้เรียนในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้ในส่วนของการเตรียมความพร้อมการสนับสนุนวิทยาลัยก็ส่งเสริมในเรื่องของงบประมาณ
ค่ะ อืม
ค่ะ ในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของเวลาเรียนเวลาในการฝึกซ้อมนะคะทุกอย่างเป็นกำลังใจเพื่อที่จะให้ลูกๆนั้นได้นำศักยภาพของตนเองที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาไปสู่การแข่งขันในระดับนานาชาติค่ะ
ค่ะ อืม อืม กลับไปที่ท่านอาจารย์อีกสักรอบหนึ่งค่ะท่านอาจารย์คะเหมือนแต่ละปีเราก็จะมีการเรื่องของการออกแบบคิดคอนเซปต์
ครับ ครับ
ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดที่จะนำไปแข่งขันในครั้งนี้อะค่ะ
คือแนวความคิดแล้วก็คอนเซปต์เนี่ยจริงๆเขา scope มาจากที่ฮาร์บินแล้วนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็มาปรับให้เข้ากับงานเรา ซึ่งซึ่งชื่องานของเราปีนี้ก็คือมรดมรดกแห่งพันธการจุดประกายฝันใต้เงาหิมะนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้คือชื่อชิ้นงานเราปีนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งน้องๆทุกคนลูกๆทุกคนนี้ก็ ใช้คอนเซปต์ตัวนี้ในการที่จะรังสรรค์งานขึ้นมา
อืม
ให้เป็นรูปทรงของปีปีนี้คือคือนี้ครับคือ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่จะใช้ครับ
แบบนี้ อ่ากล้องเห็นไหมเอ่ยแบบนี้
ครับ
อันนี้คือเป็นเหมือน อันนี้ก็เป็นเหมือนคอนเซปต์ที่เราวางไว้ ซึ่งให้ตรงกับคอนเซปต์ที่เขาจัดงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์คะหนูอยากถาม อันนี้เป็นความความอยากรู้ส่วนตัว คือพอเราได้ฝึกซ้อมกับดิน หรือว่าต่างๆนานาเป็นโฟมต่างๆเนี่ย พอเราไปอยู่ในสถานการณ์จริง การแข่งขันจริง ซึ่งมันเป็นหิมะเนี่ย คือมันมันมีความตื่นเต้นหรือว่ามันยากกว่าการซ้อมยังไงบ้างคะ
อือฮึ
เพราะว่ามันต้องมีการควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิ ซึ่งตอนเราซ้อมมันไม่มีเรื่องอุณหภูมิมาเกี่ยวเลย
ครับใช่ครับ
เป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือตัวนี้เป็นถึงจะบอกว่าเป็นอุปสรรคก็ได้นะครับอุปสรรคในการทำงานโดยเฉพาะเรื่องสภาพอากาศความเย็นซึ่งมันลบยี่สิบห้าซึ่งท่านผอได้เช็คดูแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ลบเนี่ยคือตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเลย
สิบสี่ถึงยี่สิบหก
โอ้โห
ค่ะในช่วงหนึ่งถึงเก้าที่
ครับในปีนี้นะครับ
ค่ะ
เราแข่ง
ครับผมแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของเวลาเราซ้อมเนี่ยมันไม่มีความเย็นเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
นักเรียนทุกคนก็ต้อง ฟิตซ้อมร่างกายไม่งั้นก็จะเกิดอุปสรรคในความไม่
ค่ะ
เจ็บปวดไม่สบาย
ค่ะ
ครับอันนี้ แน่นอนชัดเจนเลยครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมตัวทั้งร่างกายเนี่ย มีผลกับการทำงานแน่นอนครับ
ต่อประเด็นเลยค่ะ ในที่บอกว่าเล่าว่าเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายนี่เตรียมยังไงบ้างคะ
ครับ
เพราะว่าไปเนี่ยมือมันหนาวมันติดลบขนาดนั้นมือต้องมีความแบบอูมือแข็งเงี้ยเขาเรียกค่ะ
ครับ ครับใช่ครับก็ ลูกๆทุกคนนี่ก็ต้องทุกวันต้องออกกำลังกาย
อื
ครับ
ม
ต้องไปวิ่ง
ที่ทุ่งศรีเมือง
ครับ ไปวิ่งไปอะไรครับ
โอ้เดี๋ยวไปแอบดูบ้างดีกว่า
ครับ
น้องทำยังไงบ้าง
ครับ หัวหน้าทีมก็อาจารย์สุรชาตินี่แหละครับ
โอ้ท่านอาจารย์อยู่ด้านหลังนี่เองนะคะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความพร้อมตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละพร้อมบินนะคะอยากให้ท่านผอช่วยเล่าอีกนิดนึงค่ะ
ครับพร้อมครับ
ฝากถึงความสำคัญในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าที่เราจะเดินทางไปหน่อยค่ะ แล้วก็ฝากขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าเนี่ยเราจะเดินทางแล้วเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ การที่เราได้ไปฮาร์บินในครั้งนี้นะคะ เราผ่านการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ
อืม
เราจะต้องมีการแข่งก่อน เพื่อที่จะทำการคัดเลือกแล้วก็เป็นหนึ่งในสามทีมที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลในการที่เราจะนำศิลปะวัฒนธรรม ที่เรามีอยู่ในตัวตนของเด็กที่เรียนในคณะศิลปกรรม สาขาวิชาวิจิตรศิลป์
ค่ะ
ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีของเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในการแข่งขันนั้นก็ต้องเจอความลำบากนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิ ในเรื่องของคู่แข่ง
ค่ะ
ที่มีทั้งประมาณ ห้าสิบห้า ประเทศนะคะ ที่เข้ามาร่วมในการแข่งขัน
อืม
แล้วก็สถานการณ์จริงก็ถือว่าเป็นความท้าทาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกๆของเราก็มีการเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะทักษะฝีมือต่างๆนะคะแล้วก็ความพร้อมในเรื่องของร่างกายนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือต้องการขอกำลังใจจากท่านผู้ชม จากท่านผู้ปกครอง จากทุกท่านนะคะ เพื่อที่จะส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ลูกๆนั้นได้สามารถนำศักยภาพของตนเองมาโชว์ในระดับนานาชาติ เพราะว่าลูกๆทุกคนนั้นมีความตั้งใจ
อืม
นะคะ มีความตั้งใจ มีวินัยในการฝึกฝน ฝึกซ้อม แล้วก็ทำตามคำชี้แนะของโค้ชหรือของคุณครูนะคะ ตรงนี้แหละก็จะเป็นการจุดประกายฝัน เพื่อที่จะให้ลูกๆนั้นนะไปสู่ความสำเร็จนะคะ จุดความสำเร็จก็อาจจะเป็น ประกายของหลายๆคนในการที่จะ มาศึกษาต่อที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีของเรานะคะ ทุกคนมีความฝันในการที่จะทำสาขาอาชีพตามที่ตัวเองได้เรียนมา
อืม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาส เป็นการเปิดโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นของลูกๆนะคะ
ค่ะ
ก็ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ ในการที่จะส่งพลังใจเพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้รับรางวัลในการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวแทนนะคะ เยาวชนของเรานะคะ ที่จะไปร่วมสร้างชื่อเสียง นำซอฟต์พาวเวอร์ นำเอกลักษณ์ลวดลายของไทยเนี่ย ไปสู่สายตาของชาวโลกที่ประเทศจีนนะคะ ใกล้เดินทางกันแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจกับน้องๆกันด้วย วันนี้ขอบคุณผู้ร่วมทั้งสองท่านนะคะ รวมถึงน้องๆของเราด้วยที่ให้เกียรติรายการนะคะ ได้มาโชว์ผลงานบอกวิธีการ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะสงสัยว่า เอ๊ะซ้อมยังไงนะคะ ไม่มีหิมะ ไม่มีน้ำแข็ง ทำยังไงถึงได้ไปคว้าแชมป์คว้าชัยมานะคะ ก็อย่าลืมฝากกันเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันด้วยนะคะ